ไอ้ยะละกา ไอ้ยะละกา ตัวเดียวเท่าเถนเท่าทำทำมัง โอ้ย อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ ตัวเดียวเติบ ตัวเดียวเติบ เท่าเถนครับพี่น้องครับ โอ้ย ไอ้ยะละกา ระวังนะครับ ระวัง ระวังนะครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ บองหลา บองหลา ยาวประมาณ 3 เมตรครึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นงูที่อ้วนมาก นั่นก็คือบองหลา ถูกล้อมจับไปโดยกู้ชีพทุ่งใส โดยนายสุรสิทธิ์อินแก้ว นายปีเตอร์ และนายสวัยพูนช่วย ทั้งใหญ่ทั้งยาว เจ้าบ้านครับขอกระสอบหนึ่งหน่วยนะครับ เอามาเลยครับปลาไม่ต้องคลาดนะครับ ใหญ่มากครับพี่ชมครับ ตัวนี้เต้าเถนเต้าทำ
บ้านเลขที่ไรนี่
บ้านเลขที่ 7/1 หมู่ 3 ทุ่งใสบองหลาตัวใหญ่บองหลาตัวใหญ่ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆสมคำล่ำลือ โอ้ยพี่น้องครับไอ้ยะละกาไอ้ยะละกาตัวเดียวเต้าเถนเต้าทำทำมังโอ้ยอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ ตัวเดียวเติบตัวเดียวเติบ เท่าเถนครับพี่น้องครับ โอ้ย ไอ้ยะละกา ระวังนะครับระวัง ระวังนะครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมครับบองหลาบองหลา